ซื้อสลากทอกศชุดยกจัก,กรพรรดินะครับ1 1 0 0 0บาทการันตีผลตอบแทนนะครับอัตราดอกเบี้ยรวม2,800บาทเดี๋ยวเรามาคลิกชมรายะเอียดกันเลยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจใด้วยนะครับตัวสลากออมทรัพย์ทอกศชุดยกจัก,กรพัรดินี่มีรางวัลใหญ่นะครับลุ้นรางวัล10ล้านบาทและรางวัลพิเศษรวมนต่า40ล้านบาทเดี๋ยวไปดูกัน สลากออมทรัพย์ทกสชุดยกจกกักรพัดนะครับผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับกลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับการับฝากรับฝากหน่วยละ1 0,000บาทเปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลน,นะครับับฝากเฉพาะเลขเดียวเท่านั้นฝากผ่านแอปพลิเคชัน baac โมบายตั้งแต่วันที่20มกราคม2568เป็นต้นไปก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับและเคาน์เตอร์ธนาคารฝากตั้งแต่10กุมภาพันธ์2568เป็นต้นไปนะครับอายุการรับฝาก2ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่ฝากนะครับดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบีย้ยผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก นะครับ2ปีจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ280บาทก็คือคุณฝาก1,000 0บาทฝาก1หน่วยก็ได้ไปแล้ว280บาทเมื่อครบกําหนดนะครับคิดเป็นอัตราร้อยละ1น1.4ต่อปีนะครับทางธนาคารทอกอสอจะโอนเงินต้นต้นเงินและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าโดยอัตโนมัติแล้วก็ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกําหนดนะครับจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ผู้ฝากไม่ครบ3เดือนนะครับธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก200บาทต่อนหน่วยถอนคืนได้9,800บาทต่อนหน่วยนะครับซื้อสลากออมทรัพย์ชุดหยกจักรพัทซื้อ1 0 0 0 0แสนบาทจะได้รับ10หน่วยนะครับซึ่ง10หน่วยยังไม่ได้การันตีถูกลงวันนะเพราะมันยังไม่ครอบคุณครอ,อ,อบคุมรางวัลเลขท้าย4ตัวนะครับหรือเลขท้าย3ตัวยังไม่ได้ครอบคุม เพราะฉะนั้นจะได้ดอกเบีย้ยอย่างเดียวครบกําหนดจะได้ดอกเบีย้ยแบบการันตีคือหน่วยละ280บาทนะครับคูณ10หน่วยก็2,800บาทนะครับรางวัลเนี่ยไม่การันตีถูกอาจจะลุ้นต้องไปลุ้นเอาว่าจะถูกหรือเปล่านะครับแต่ดอกเบีย้ยได้แน่นอน2,800บาทนะครับนั่นคืออัตราดอกเบีย้ยครบกาหนดจะจะขายได้นะครับ100คูณ1 100 0น,นะครับหน0่หน่วยคูณ1000ก็เท่ากับ1 0 0 0 0 0บาทรางวัลน,นะครับบวกดอกเบีย้ย2,800บาทนะครับ100,000บาทบวก2,800บาทเป็น1 2,800บาทนั่นเองนะครับก่อนจะก,กันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้สลากตัวนี้นะครับยังเปิดให้ซื้ออยู่นะครับยัง,งน้อยการออมในรูปแบบสลากเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลแล้วก็ได้อัตราดอกเบี้ยนะครับฝากกดไลค์กด s c r i า e เป็นกำลังใจด้วยนะ ก่อนจากการอสังหาริวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะครับ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหวานล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำมาไว้นะครับสแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ล e เด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกปเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code <P ew> er> เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ <P ew> er> เพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ